ครับเสลภูมิมักม่วนครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิ มาเว้าถึงเรื่อง การถักรังคืนนะครับ ผมใส่เอ็นเบอร์ ร้อยยี่สิบครับ เอ็นเอ็นย้อมครับ ผมย้อมเองครับ เพื่อ ความสวยงามของเฮาครับ การถักรังคืน ผมสิใส่อยู่ประมาณสามวาครับสามวาเฮา สามวาหรือประมาณ ห้าเมตร ครับเอ็นเบอร์ร้อยยี่สิบครับ ขั้นแรกเฮา เสียกเอ็นครับสองข้างขวาทับซ้ายครับ ข้างขวาครับทับ มัดครับ มัดดึงหากันครับ มัดครับ ขวาทับซ้ายครับ อันสองเฮา ยกบ่วงครับ ที่สองครับ จิกครับ มือข้างขวาครับ จิกเอ็นครับ มันจะออกมาในรูปนี้ครับ มือครับ จับมือสอด ดึงเข้าหามือครับ ผม แต่ละวงผมใส่ประมาณเงินเหรียญบาทครับบ้านเฮาครับ มือข้างซ้ายครับจับ แต่แต่ถนัดครับผมถนัดขวาครับ สายนี้สาย สายเอ็น ข้างล่างครับ รอบแรกเฮาเกี่ยวสองเทียครับ เกี่ยวสองเทีย หนึ่ง สองครับ สอดเข้าห่วงครับตัวเกี่ยวครับสายเกี่ยวครับ สอดเข้าห่วงบนครับ ดึง ความกว้างผมจะใส่อยู่ประมาณเงินเหรียญบาทครับความเพื่อความสวยงามของรังครับ สายนี้ครับสายบนครับสายสอด สอดเข้าตัวล่างครับ ตัวล่างครับ ดึงครับ เอาตัวบนครับสายตัวบน ตัวบนสอดเข้าหูครับ ตัวบนสอดเข้าหู สอดเข้าหูบนห้องห่วงบนครับ ดึงครับ หูล่าง สายตัวล่างครับสายเอ็นตัวล่างสอดครับตัวล่างครับดึง หัวบนแซงครับ จับ อืม คือเก่าครับ เอาตัวบนเกี่ยวครับ รอบ พวงที่สามเกี่ยวรอบหนึ่งครับเกี่ยวตัวล่างเกี่ยวเทิงตัวเทิงครับ เอาจับตัวเทิงครับบ่า จับตัวเทิงครับ จับตัวเทิง จับตัวเทิงสอดห่วงตัวเทิงครับ ห่วงเทิงครับ จับไว้ครับ จับไว้ครับ จับ ตัวที่สอดห่วงบน จับสอดตัวล่างครับบ่า ครับ สอนไปเรื่อยๆครับของผมสิใช้ความยาวอยู่ประมาณ หกสิบเซนครับความยาวของคลื่นครับ ของรังคลื่นนะครับ สอดแล้วครับ ตัวบนมาสอดครับ ครับครับครับเป็น แล้วก็เพื่อครับเอาตัวรางครับตัวรางขึ้นมาเกี่ยวครับ เกี่ยว เกี่ยวครับ ตัวที่เราบ่ได้เกี่ยวนี่สอดเข้าหูบนครับ ครับ เราต้องการวง เพื่อความสวยงามของเราเราก็ตามใจเรามาครับ อันนี้ได้อยู่ ประมาณเงินเหรียญบาทบ้านเรานี่นะครับเพื่อเรา เฮ็ดรังครับเพื่อใส่เก็บคืนเราครับ ยามเราไป ใส่คืนใส่หยังมันจั่งใส่ง่ายครับเก็บ ครับ คือเก่าครับครับตัวล่างเกี่ยว เก็บไว้ เอาตัวบ่ได้เกี่ยวครับสอดตัวบน สอดหูบน ครับ ตัวบนสอดหูล่างครับ สอดหูล่างครับหูล่าง เริ่มนะครับก่อนถักรังเอ็นความยาวของเอ็นเฮาต้อง ความยาวของเอ็นเฮาต้องอยู่ประมาณ ห้าเมตรหรือหกเมตรครับแล้วก็มาพับครึ่งครับ พับครึ่งความยาวมาจังขอดครับเอ็นนี่ร้อยยี่สิบครับ ย้อมสีบ่ย้อมก็ได้ครับเพื่อความสวยงามครับ ขอบคุณครับฝากกดติดตามนะครับเสลภูมิมักม่วนครับสบายๆครับ การถักขึ้นครับถักรังขึ้นรังเก็บขึ้นครับ ครับผมขอบคุณครับ